อ่าไหนมาหาปู่หน่อยครับ
โอ้โหเป็นปู่แล้ว
อืม
นี่เป็นนี่เป็นปู่เล็กดิ
อ่าเดี๋ยวหล่นลงมาเอาปีนปีนอ่าเดี๋ยวล้มล้ม
อืม นี่ on air แล้วนะพี่
อ่ะโอเค
ครับ สวัสดี มิตรรักแฟนบอลนะครับมิตรรักแฟนรายการอาหลานสเตเดียมอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สาม อ่ามกราคมนะของปีใหม่นะฮะตอนนี้เราเราจะมี การเปลี่ยนแปลงนิดนึงของรายการเราก็คือตอนนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะออกอากาศพร้อมกันเป็นแบบว่าขนานกันไปเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะทีมอาหลานสเตเดียมได้ และสำคัญที่สุดครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นี่เป็นไงพี่
ได้ได้ครับ
นะก็ทักทายแฟน
อืม
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมื่อวานเราทักทายกันไปแล้วนะฮะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับเราจะเรียกว่าเป็น อาหลานสเตเดียมนะฮะ
ครับ
ช่วงสองเก๋าเล่ากีฬาเป็นไงพี่ ชื่อช่วงได้ไหมสองสองเก๋าเล่ากีฬา
ได้ ได้ได้ สองถ้าจะเอาฝรั่งหน่อยสองเก๋าเมากีฬาอืม
ผมขอ นี่ แล้วแต่เลยพี่แต่ว่า
เมาดิเมาดิเมาเหล้าธรรมดา
คือ เออฮะ
เดี๋ยวคนอื่นก็จะขอเป็นเบียร์สิเหล้า
อุ้ยตายแล้วเออนะเดี๋ยวเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้
ไม่ใช่มันมันสำหรับ เบียร์นี่คือเบียร์แบบศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรศูนย์ศูนย์แอลกอฮอล์ศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่า
เออ นะฮะหรือหรือจะเอาเบียร์ขว้างกระโถนฮะ
อืม
เออนะครับก็เอ่อฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับเอ่ออาหลานสเตเดียมนะครับในรูปแบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook นะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ YouTube นะครับแล้วก็ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ล่าสุดนะฮะวันนี้แน่นอนที่สุดครับเราวันนี้เรามาคุยกันนะฮะก็คือควันหลงครับนะฮะควันหลงจากแมตช์เมื่อวานนี้ไง พี่แอดที่
ครับ
ไทยเราไปเยือนเวียดนามนะครับแล้วก็
ฮะ
แพ้มาสองประตูต่อหนึ่งนะในในสายตาพี่แอดเอางี้ดีกว่าก่อนอื่นเนี่ยนะในสายตาพี่แอดเนี่ยพี่แอดมองว่าผลที่เรา เอ่อแพ้อยู่ สองหนึ่ง เนี่ยนะฮะ มี ตามสายตาพี่แอดคิดว่า แมตช์ต่อมาเนี่ยแมตช์ที่มาเล่นที่เมืองไทยเนี่ยเราจะมี ปัญหาอะไรไหม
ก็เมื่อวานแพ้สองหนึ่งด้วยรูปเกมขนาดนั้นเนี่ยถือว่าแพ้น้อยนะ เพราะว่า เวียดนามมีโอกาสเยอะเหลือเกิน คนเดียวอะเอาคนเดียวไม่อยู่หรอกเพราะว่าได้พูดก่อนแล้วว่าไอ้ เหงียนซนเหงียนเซินซนน่ะเหงียนซนซนซึ่ง ชื่อซนนี่มันมาจากไอ้ตัวชื่อเขาตัวท้ายอ่ะ
อ่าฮะ
ตัวท้ายตัวท้ายของของชื่อ ชื่อบราซิลอ่ะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
บอกเอาไม่อยู่แล้วมันเก่งจริงอ่ะเก่งในระดับนี้มันเก่งจริง แต่ว่าถ้าถ้าเป็นระดับเอเชียระดับอะไรมันก็ธรรมดาพื้นๆแต่ถ้าระดับอาเซียนมีอย่างเงี้ยโอ้
ไม่
เก่ง เป็นกองหน้าไม่ใช่อายุสามสิบกลางๆไปปลายๆด้วยนะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมตามที่เราเห็นน่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่แบบ มาเล่นเล่นเพื่อสั่งลาชีวิต การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ก็ที่ก่อนหน้านี้สามนัดยิงห้าประตูอ่ะใช่ไหม
อ่า
แล้วเมื่อวานก็
อ่าฮะ
คนที่เกือบแฮตทริกด้วยดีที่ปฏิวัตินั้น ใช่ไหมได้ปฏิวัติที่ที่ช่วยไว้เยอะ
โอ้เมื่อวานหลายเซฟฮะ
อ่า นั่นแหละ ก็แม่มันก็เสียดายนะที่คือมองการจัดตัวของอิชิแล้ว ตัวหลักๆที่ไม่ได้ลงตั้งสี่ห้าคนใช่ไหมหลักๆอ่าแน่ๆเลยอ่ะพีระดล วีระเทพวีระเทพลงทีหลังใช่ไหมสุภโชคสุพนัท
ครับ
ที่ไม่ได้ลงเลยสี่คนเนี่ย น่าจะสภาพร่างกาย
อ่า ครับ
เพราะไม่มีโค้ชคนไหนหรอกนัดชิงจะจัดผู้เล่นที่ ที่เป็นกำลังสำคัญ ไม่เอาลงตัวจริงอ่ะ
อืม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 
น่าจะมองว่าเออเอาอยู่เอาอยู่หมายถึงว่ายันเสมอได้ไอ้หวังชนะคงอย่าไปชนะเขาเลยเวียดนามที่ที่ถิ่นเขาอะนะ
ครับ อืม
แล้วก็มากลับมาเอาชนะนี้ทีนี้มันสองศูนย์แล้วกลายมาเป็นสองหนึ่งก็ยังยังพอรับได้
อ่าฮะ โอเคนะ
ใช่ไหม ก็รับได้รับได้แต่ขอให้
อืมอืมอืม
ตัวหลักๆสี่คนเนี่ยวี พีระดล วีระเทพสุภโชคสุพนัทสมบูรณ์ให้สมบูรณ์นะเพราะว่าเบนจามินเบนเดวิสนั่นโอเคแล้วใช่ไหมไม่ได้เจ็บอะไร
ครับ อ่าฮะ อ่า
นะพาทริกพาทริกอีกคนนึงพาทริกกับกับสุพนัทเนี่ยอาจจะสุพนัทไปยืนขวาพาทริกเป็นหน้าเป้าอะไรก็ว่าไป
ครับ
นะเนี่ยหลักๆนะแต่ว่าที่ เราเป็นปัญหาที่ในการเจอกับนักเตะไอ้บราซิลคนนี้นะไอ้เงินซนเซือนเนี่ย มันคือ
ครับ
เซนเตอร์ฮาฟ โอ้เซนเตอร์ฮาล์ฟของเรานะเอาเอ่ยชื่อมาสี่คนนี่มันช้าแล้วก็ดูเก้งก้างตะกุกตะกักนะอ่ะพรรษา
ครับ
เมื่อวานนี้ใครเฉลิมศักดิ์
อ่าฮะ
โจนาธานอาโจนาธานอาจจะดีหน่อยแต่เมื่อวานก็ไม่ได้ลงแล้วสลิงคานก็ดูมันเก้งๆก้างๆอ่ะ
เออส่วน
ในขณะที่ฮะ
อืมฮะป่าผมจะถามพี่แอดว่าโอกาสที่โจนาธานเนี่ย จะมาลงเล่นในแมตช์เอ่อแมตช์สุดท้ายเนี่ย
ครับ
โอกาสเป็นไปได้สูงไหมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าวัดกันด้วยสรีระแล้วต้องเบียดกระแทกกันเนี่ยมันมีโจนาธานคนเดียวที่ที่น่าจะที่น่าจะอัดได้
ไม่จริงๆก็ทั้งพรรษาก็ใหญ่อ่าเฉลิมศักดิ์ก็ใหญ่แต่ว่าใหญ่แบบใหญ่แบบไม่คล่องตัวอ้าวพูดถึงว่าใหญ่ไม่ใหญ่ใหญ่แต่ว่าใหญ่แบบอืมมันมันมันไม่คล่องตัวขณะที่ของ
อ่า เออ
ไอ้ไอ้ไอ้เหงียนซนเซินมันมันโอ้โหใช่ไหมมันแพรวพราวเมื่อวานมันยิงซ้ายปิดขวายิงซ้าย
อืม
มันชื่อเดิมคือราราฟาเอลสันแหมราฟาเอลสันแล้วมาเป็นเหงียนซนเซิน
ผมว่าคือ อ่าฮะ
S O N ต้องออกซนเซินนะไม่ได้ซันนะเป็นเซิน
ครับ อ่าฮะได้หมดอ่ะพี่
ตอนนี้เจ็ดนัดเจ็ดประตู
อืมคือผมผมมองอย่างนี้นะขออนุญาตพี่แอดนิดนึงผมบอกว่าอย่างเรื่องที่ว่าพี่แอดบอกว่ากองหลังของเรานี่อย่างพรรษาก็ถือว่าตัวใหญ่คือพี่ใหญ่มันมีมันมีเขาเรียกมันมีหลายแบบนะฮะคือใหญ่ใหญ่แบบโครงสร้างแบบยุโรปใช่ไหมพี่คือผมมองว่าพวกพวกโดยเฉพาะพวกเอ่อไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกาใต้เนี่ยพวกนี้เนี่ยนะมันใหญ่ด้วยมวลกล้ามเนื้อ
อืม
ในขณะที่ที่แบบว่า
แต่ของไทย มันใช่ไหมเพราะไซส์
สายพันธุ์เอเชีย
อ่าไซส์คมเนี่ยไม่ใช่เอเชียอาเซียนด้วยเอเชียอย่างเดี๋ยวนี้มันยังใหญ่ขึ้นมาได้แต่ว่าอาเซียนจริงๆมันใหญ่มันใหญ่แล้วถ้าเปรียบเป็นบ้านๆนี่คือใหญ่มันไม่ได้พูดถึงนักฟุตบอลคือเขามีความสามารถแต่ว่าเมื่อเจอกับอาเซียนด้วยกันนี่เขาเอาอยู่แต่ว่าเจอที่มันอาเซียนอาเซียนแปลงสัญชาติโอนสัญชาติอ่ะก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมอย่างอย่างโจนาธานอย่างพรรษาอย่างเฉลิมศักดิ์อย่างสลิงคานหรือคนอื่นแล้วเซนเตอร์ฮาล์ฟไทยที่ตัวใหญ่เนี่ยถ้าอาเซียนด้วยกันนี่เอาอยู่เอาอยู่แน่แต่นี่มันก็แม่ทำไงได้เวียดนามเขากล้ามีกล้ามีแบบนี้ใช่ไหม
เออ อ่า ครับ อืม ครับ อืม อ่าฮะ
นี่ทีนี้ก็ต้องต้องนั่นแหละภาวนาว่าเหงียนซนเซนอาจจะเหงียนซนเซนอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าเห็นดูมีเจ็บๆเหมือนกันจบครึ่งแรกเห็นเขาบอกเจ็บตรงเนี้ยเราคิดว่าเฮ้ย
อ่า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 
เฮ้ยข้างหลังอาจจะไม่ได้เล่นไว้ที่ไหนได้โอ้โหวิ่งปลอเลยวิ่งปลอกระชากลากเลื้อยอะไรต่างๆนะแล้วไอ้ลูก
ครับ แต่ว่า
ไอ้ลูกที่เขาหม่งได้เนี่ยนะโอ้โหมันเป็นลูกที่เขาซ้อมนะคิดว่านะเพราะว่าไอ้ไอ้หัวหน้าทีมอะใครอะไอ้
อ่า
เหงียนคงเหงียนคงไฮอ่ะเปิดไปใช่ไหมเปิดไปทางเสาสองแล้วมงย้อนกลับมาให้มงแบบอื
ครับ อืม
ใช่ไหมไอ้ลูกที่มงอ่ะ
ครับ
มันเป็น แต่ว่าขอให้ตัวหลักเราอีกสี่คน สี่ถึงห้าคนเนี่ยสมบูรณ์ให้สมบูรณ์นะ
ครับ
นี่เราแบ็กซ้ายเราก็ไม่มีเราต้องโยก มิเคลสันไปเป็นอะไรไม่น่าเกลียดแต่เมื่อวานไม่ทราบทำไมเขาต้องเปลี่ยนเอามิเคลสันออก
อะฮะๆ
เอาทิตาธรลงไปใช่ไหมก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะปกติเนี่ย
ครับ
มิเคลสันเล่นทางขวาขวานี่ของถนัดอยู่แล้วของประจำตำแหน่งของตัวเองอยู่แล้วแต่ไปเล่นทางซ้ายเนี่ยก็ทำได้ดี เอาพูดง่ายๆดีกว่าแบ็กซ้ายที่เรามีสองคนนะ ดีกว่า
ครับ
บอกเลยว่าดีกว่าโดยเฉพาะเกมรุก
อือ ๆๆอืม
พละกำลัง นะเรื่องความแข็งแรงเนี่ยดีกว่าแล้วก็ไอ้ริมเส้นขวาของเวียดนามอาจจะเอาอะไรไม่อยู่เอาไม่อยู่หรอกไอ้
ครับ
หมายถึงว่าผ่านยากผ่านผ่านมิเคลสันยาก
อืมอือ
อ่า
ๆ ๆ ๆ
นั่นแหละอยู่ไม่ทราบอีกที่อีกเขาเขาเก็บ เก็บอุบไตไว้นัดสุดท้ายว่าจะ คือเรื่องเรื่องเรื่องสภาพร่างกายเพราะของเรามันกรอบเหลือเกินกรอบตรงที่ว่า
กรอบมากพี่
รอบรองนัดแรกไปเล่นที่ที่มะนิลา เดินทางวันกลับมาพักฟื้นในวันเดียวแทบไม่ได้ซ้อมเลยเจอ
ครับ
ฟิลิปปินส์นี่แพ้มานะแพ้มาพอมานัดสองพอแพ้อยู่เนี่ย ตามหลังอยู่เนี่ยสกอร์รวมตามหลังอยู่มันต้องใช้พลังเยอะ พลังเยอะเพื่อ ชนะสองลูกอ่ะ ปรากฏชนะได้เท่ากันก็ต้องมาเล่นต่อเวลาพิเศษอีกโอ้โหมันหนัก
ครับ
ไม่ใช่ว่าการเล่นเป็นเจ้า นัดชิงมาโอเคเข้าไปชิงแล้วการเล่นนัดชิงเป็นเจ้าบ้านนัดที่สองเอ่อนัดที่สองได้เป็นเจ้าบ้านเนี่ย มันก็ไม่ใช่ดีดีเสมอไปถ้าสภาพร่างกายปกติแบบเวียดนามเนี่ยนะโอ้ดีสิ ใช่ไหมนัดแรกไปเสมอนัดสองมาขย่มในบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราเนี่ยมัน
ครับ อืม
สภาพร่างกายแต่ละคนดูสิจบจากนัดฟิลิปปินส์ที่ต่อเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีอ่ะ โอ้โหเราพักวันหนึ่งเดินทางไปเวียดนามอีกดูสิ ทีมที่น่าจะได้เปรียบที่เล่นนัดชิงนัดสุดท้ายนัดสุดท้ายในบ้าน ต้องเดินทางเนี่ยโอ้โหฟิลิปปินส์ มาไทยจากไทยไปเวียดนามเวียดนามกลับมาไทยโอ้โห ใช่ไหมนี่
ครับ
การที่เวียดนามเขาชนะ สิงคโปร์ขาดอ่ะ สองศูนย์ สามหนึ่ง ห้าหนึ่งใช่ไหมนัดสองก็เล่นสบายด้วยสามหนึ่ง
อืม
แล้วก็ปักหลักอยู่ที่บ้านอีกโอ้โหแล้วเจอกับไทยเขาก็เล่นแบบเถิดเทิงไปเลยเถิดเทิงหมายถึงว่าการครองเกมการรูปแบบการเล่นเขาทำได้หมดอ่ะของเราสิ
ครับ อืม
มันทำไม่ได้ดูห้านาทีแรกสิบนาทีแรกโดนบทแบบโอ้เจียนไปเจียนอยู่อ่ะกว่าจะตั้งหลักตั้งลำได้ตั้ง สิบห้านาทีไปแล้วดีที่ปฏิวัติ
ครับ
ป้องกันลูกยากๆได้แล้วไอ้เหงียนซนเซินก็มีหลุดมากอะไรบ้างนะฮะ
อืม เมื่อวานนี้โอกาสยิงทิ้งยิงขว้างของเวียดนามเนี่ยผมผมถือว่าเยอะเลยนะฮะ
นี้ ก็ อืม เยอะ ใช่ไหมโอกาสเขายิงนึกมากกว่าเราเป็นเท่าตัว
ถือว่าเป็นโชคดีของเราด้วย
ใช่ คือสองศูนย์ตอนนั้นคิดว่าแย่แล้วอ้าวพอดี อ่าเฉลิมศักดิ์แก้ตัวได้ขึ้นไปขึ้นไปหม่งใช่ไหมขึ้นไปหม่งได้อ้าวไล่มาสองหนึ่งเอ๊ะนึกถึงว่าเอ๊ะวันฟิลิปปินส์ เราก็แพ้ก่อนสองหนึ่งแล้วกลับมาชนะคือวันวันอาทิตย์เนี้ยถ้าจะชนะจะเป็นแชมป์ยังไงก็ได้ จะแชมป์แบบต่อเวลายูโรโทษก็ได้ขอให้เป็นแชมป์เถอะ เพราะถ้าไม่เป็นแชมป์เนี่ยโอ้โหทัวร์ลงแบบ
ครับ
จะลงอีซีลงนักเตะไทยลงไปถึงสมาคมที่ จัดการเรื่องโปรแกรมเพราะครั้งนี้ทีมชาติชุดนี้ไม่ใช่ชุดในช่วงฟีฟ่าเดย์ ใช่ไหมสโมสรใหญ่ยังมีโปรแกรมถ้าสมาคมจัดโปรแกรมแข่งบอลภายใน
อ่า
บอลลีกบอลถ้วยอะไรในบ้านเราให้มันลงตัวเพราะเวียดนามเนี่ยเขาจบลีกหรือไม่จบลีกคือพักลีกแล้วไปไปเก็บตัวไปซ้อมอะไรที่ที่เกาหลีเลยถ้าจำไม่ผิดนะเพราะโค้ชเขาเกาหลีใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ
โค้ชเขาเกาหลีนี่แหละเขาเตรียมตัวเขาเพื่อเพื่อเป็นแชมป์
ครับ
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกมองข้ามไปถ้า ถ้าเวียดนามทำแพ้ไทยแล้วไม่ได้แชมป์เนี่ยเวียดนามจะเป็นแพ้นัดแรกนะ
อ่าฮะ
แพ้นัดแรกนะ ใช่ไหม
มันต้องแพ้พี่มันต้องแพ้
อ่ะคือแต่ว่าถ้าเวียดนามเป็นแชมป์เนี่ยเขาไม่แพ้เลยถูกไหมแต่ของไทยเนี่ยของไทยถ้าเป็นแชมป์เนี่ยของไทยแพ้มาแล้วสองนัด
ใช่
ถ้าเป็นแชมป์นะ
อืม อ่าฮะ
ไม่ว่าจะชนะไอ้ได้เป็นแชมป์ด้วยวิธีไหน ไทยนี่แพ้มาแล้วสองนัดแพ้ฟิลิปปินส์แพ้เวียดนามแต่ว่าเป็นแชมป์ได้อะ แต่เวียดนามนี่ถ้า
เอ๊ะแต่แต่ แต่เวียดเวียดนามเขาเขาเขาสามารถแพ้ได้แล้วเป็นแชมป์นะพี่เกิดสมมติว่าเขาแพ้หนึ่งศูนย์เนี่ย เก้าสิบนาที
อ่ะ
แล้วก็ยาวไปถึงเตะจุดโทษ
อ๋อ ก็แพ้อยู่ดีแต่เป็นแชมป์อ๋อเป็นแชมป์อ๋อแล้วไปเป็นแชมป์โดนจุดโทษอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาแพ้
ไม่แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย
คือคือขอขอโทษพี่ไอเราติดนิสัยเวลาเราเราพูดไปเราชอบพูดเรื่องเก้าสิบนาทีอ่ะพี่
อ่าอ่า
ร้อยยี่สิบเราไม่ชอบพูด
แต่ แต่ที่แน่ๆเนี่ย เวียดนามเวียดนาม ถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยจะแพ้น้อยกว่าทีมที่ได้แชมป์อ่ะ
อ่าไม่มีปัญหาพี่ปัญหาสำคัญมันอยู่ที่แชมป์พี่
อ่า นะเราเรายอมเรายอมแพ้น้อยแต่เป็นแชมป์เอ้ยเราแพ้ยอมแพ้มากกว่าแพ้มากกว่าคือแพ้แพ้ฟิลิปปินส์นัดแรกแพ้เวียดนามนัดแรกใช่ไหมแพ้มากกว่าแต่เราเป็นแชมป์ด้วยวิธีไหนก็ตาม
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
เท่ากับเวียดนามแพ้นัดเดียวอ่ะ อ่า <laughs> หรือไม่แพ้เลยถ้านับเก้าสิบนาทีไปแพ้ต่อเวลาพิเศษหรือว่าโดนจุดโทษดุน
อืม เอ้ยขอขอขออนุญาตพี่ผมผมขอขออนุญาตไปที่คอมเมนต์ใน YouTube หน่อยนะฮะเอ่อคุณโจอี้อาร์ตบอกว่าเอ่อเหงียนซวนเซินเนี่ยต้องหากองหลังที่ไวๆตัวใหญ่ประกบสองชั้นนะครับเสียดายเอลิสดอลเลาะไม่ติดทีมชุดนี้พี่ว่าเอลิสดอลเลาะเนี่ยสามารถปะทะได้ไหม
ครับ ก็ได้นะ ได้นะ
นะ อืม
ได้นะเอลิซแล้วก็เขาก็โครงสร้างเขาใหญ่กว่าไทยแท้ๆใช่ไหมฮะ
เออ
อ่า
แต่เออพี่ลืมผมว่าจะพูดถึงไอ้เหงียนชนเซินคนนี้เนี่ยนิดนึงนะพี่พอคือจริงๆแล้วเขาก็ถือว่าเป็นคนร่างใหญ่ใช่ไหมพี่แต่พอพอเขามาเล่นในบอลอาเซียนครับเนี่ยเจอกับพวกอาเซียนด้วยกันเนี่ยมันทำให้ร่างกายเขาดูใหญ่ขึ้นไงพี่
อืม ร้อยแปดสิบหก
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติเขาเขาไปเล่นที่ยุโรปเนี่ยเขาอาจจะโอเคถือว่าใหญ่แต่ว่า
ธรรมดา
อ่าหรือหรือธรรมดาตามที่พี่แอดบอกใช่ไหมแต่คืออย่างนี้พี่ผมไปนึกถึงไอ้นี่ อาดามาตาโอเล่
อืม อันดาอันดามาตาโอเล่มันนักนักอเมริกันฟุตบอลมั้ง
พี่ ไม่มันมันเหมือนนักรักบี้มากกว่าพี่ถ้าเกิดสมมติเอาไปใส่เสื้อ
อืมใช่
All Black เนี่ยได้เลยนะ
อืมอืม
แล้วผมเพิ่งนึกออกพี่เอ่อพี่จำหลุยส์โอเพนด้าได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออผมว่าไอเนี้ยหน้าคล้ายจนแบบบางทีบางทีแอบแอบนึกว่าเอ๊ะหรือหลุยส์โอเพนด้ามันแปลงกายมาวะ
อืมอืม
เออนะฮะอ่ะ
ร้อยร้อยแปดสิบหกเขาเป็นกองหน้าร้อยแปดสิบหกถ้าเป็นบราซิลจริงๆเนี่ย
นะครับ
ก็ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้นอกนอกจากเอ่อโดโรนัลโดโดโรนทองคำใช่ไหมอันอ่านั่นแหละแต่อันนี้เขาเขาเป็นศูนย์หน้าบราซิลที่ตัวใหญ่นะถ้าเป็นถ้านับรูปร่างทีมชาติร้อยแปดสิบหกเกือบร้อยเก้าสิบเนี่ยใหญ่แต่ว่าถ้าเป็น
อานายอานาย
เป็นแอฟริกันเป็นยุโรปเนี่ยก็ธรรมดาร้อยแปดสิบหกร้อยเก้าสิบแต่ว่าบราซิลไม่ค่อยตัวใหญ่นะศูนย์หน้า
ครับผม อ่าฮะ
ลองไล่มาดิอ่า
อืม อืมอ่าในข้อความต่อไปนะบอกว่าคุณธนานันท์บอกว่าบราซิลอ่ะก็หมายถึงเหงียนซวนเซินเนี่ยแล้วก็เราพลาดเองก็จริงโดยเฉพาะลูกที่สองซึ่งอ่ะอันนั้นเนี่ย ไม่ควรล็อก
คืออันนี้ ขอโทษครับวันนี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ทานไอ้พุทราอะไรพุทรา
ได้เลยพี่
คือ มันมีประเด็นก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่ ที่เฉลิมศักดิ์นั่งคู่กับอิชิให้สัมภาษณ์หรือว่ามิสอ่าไอ้ที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวอ่ะเขาเรียกเรียก Meet the Press ใช่ไหม Meet the Press อ่ะ เขาบอกเขาไม่รู้จัก เฉลิมศักดิ์ไม่รู้จักไม่ทราบมันความ ไปรู้ถึงไอ้ เงียนหรือเปล่า แล้วไปล็อกตรงนั้นน่ะคือคงจะมีปมในใจว่าเอ้ยแน่จริงไม่แน่เท่าไหร่ไปล็อกคือธรรมชาติกองหลังไปหลอกกองหน้าไม่ได้
อืม อ่า
ถ้าไม่ได้หลอกคืนคือหลอกจะหลอกคืนผู้รักษาประตูแล้วเล่นเองแต่ไอ้หลอกล็อกล็อกแบบลูกยากด้วยไขว้ด้วยแล้วหลุดแล้วหลุดเลยมันไม่มีใครมาซ้อนเราอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
อันนั้นน่ะ เป็นบทเรียนบทเรียนที่เฉลิมศักดิ์ต้องใช้ ใช้ตลอดชีวิตนักฟุตบอลเลยว่าอย่าไปอย่าไป อย่าไปประมาทฝีเท้ากองหน้าคู่แข่ง เสียประตูอะไรจริงดีที่มาหม่งได้ก็ก็โอเค ไม่เป็นไรแต่ก็อย่า <coughs> อย่าไปทำคือรู้ว่าน้องตั้งใจนักฟุตบอลเฉลิมศักดิ์ตั้งใจแต่ว่า มันไม่ใช่ถูก ถูกที่ถูกเวลา
ผิดเป็นครูพี่
นั่นแหละ
เขาจำแน่เขาจำแน่นอน
อืมก็ใช่ ก็เป็นบทเรียนไงอืมอืม
นะฮะ เออแล้วก็คุณธนาบอกว่านัดสองจะอัดคืนนะฮะ แล้วคุณบีบีก็บอกไทยก็แบบนี้แหละครับป้อแป้ป้อแป้แต่ถึงเวลาชี้ขาดก็คว้าแชมป์ได้เหมือนเดิมนะฮะ
อืมก็อยากให้เป็นอย่างนั้น
เออ นะคุณซื้อขายนักเตะ tier หนึ่งนะฮะสวัสดีครับเอ่อตลาดซื้อขายเปิดแล้วทำไมไม่มีข่าวซื้อขายนักเตะในตลาดนี้เลยครับเดี๋ยวอาจจะอ่ะนะ
ส่วนมาก
ภายในอาทิตย์นี้
มันไปปลายเดือนปลายปลายเดือนหรือว่า
ครับ
เพราะว่าลีกใหญ่ๆยังไม่ค่อยกลับมาด้วยใช่ไหม มีนอกจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็ตอนนี้มีลาลิก้า
ครับครับ
มีลาลิก้าแล้วก็ไอ้ไอ้อิตาลีก็ไปเล่นที่ที่ซาอุไอ้
อืม
อิตาลีซุปเปอร์คัพมีสี่ทีม
ครับ อืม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 
เมื่อคืนเมื่อคืนอตาลันตาแพ้อินเตอร์ไปละวันนี้มิลานเจอกับยูเว่
ครับ
สี่ทีมไปเล่นรอบรองเลย
แล้วก็คุณ คุณแวร์ก้าบอยนะบอกว่าไทยเล่นดีอยู่นะ เอ่อสร้างดันผู้เล่นใหม่ๆให้มีประสบการณ์น่าจะสำคัญกว่าได้แชมป์ไม่ได้แชมป์คนไทยต้องเปลี่ยน mindset อันนี้ก็คือแนวคิด
อ๋อก็ก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่คิดอย่างนั้นนะ
แนวคิดวิธีหนึ่ง
อ่ะก็คิดอย่างนั้นได้ก็ก็ก็คิดอย่างนั้นก็ดีนะคือสร้างทีมขึ้นมาใหม่หวังว่า
อืม
อ่ารอบเลือกฟุตบอลโลกครั้งต่อไปโน้นน่ะใช่ไหม
ฮะ
อะไรทำนองนั้นน่ะก็ได้แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนความคิด
ครับครับ อ่า
ฝังใจฝังความรู้สึกคนไทยได้ยังไงว่า ต้องแชมป์เท่านั้นนะสองรายการที่ต้องแชมป์นั้นคือซีเกมกับรายการนี้ ใช่ไหมอาเซียนครับ
อ่าฮะ ครับครับ
ตอนนี้ มันถึงเวลาที่ ประเทศอื่นๆเขาเขายกระดับขึ้นมาด้วยวิธีไหนก็ตามด้วยโอนสัญชาติด้วย อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเราก็มีเนี่ยแต่ว่าเราของเราไม่ใช่โอนเราลูกครึ่ง ใช่ไหมเรามีเชื้อเชื้อเลือดเนื้อเชื้อไขคนไทย
อืม
จะเป็นพ่อหรือแม่ นั่นแหละอืม
อ่าอ่าได้หมด คุณซื้อขายนักเตะ tier หนึ่งนะพิมพ์อีกว่าเหงียนโจนเซินเก่งแบบนี้สเปอร์น่าจะซื้อไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไม่เอา
เอ้ย เอ้ยน่าน่าสนใจนะ ฟอร์มยิ่งแย่ๆอยู่นะแอนถามว่าอย่าเพิ่งซื้อเลยแอนเอาตัวให้รอดก่อนดีกว่า
พี่ เออก็บอกเออเอาพูดตรงนะอย่างเหงียนโซนเซินเนี่ยระดับนี้
เต็ง เต็งสองหรือเต็งสาม แอนนี่เต็งสองหรือเต็งสามแล้วนะ ใช่ไหม
อ่าฮะ ครับ
มีเต็งอืม
เออไม่กำลังพูดว่าเหงียนโซนเซินเนี่ยระดับนี้เนี่ยพอขึ้นเอ่อมาเล่นเอ่อสมมติขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมพูดนะไม่ไม่ไม่เจตนาจะดูถูกหรือบูลลี่เลยนะ
อ่าอ่า
ผมว่าตีโมแวนเนอร์ตอนนี้อาจจะดีกว่าเหงียนโซนเซินด้วยซ้ำไป
<laughs> ดีกว่าอยู่แล้วคือถ้าแน่จริงเขาไปแล้วเพราะบราซิลเต็มไปหมดในอังกฤษในยุโรปใช่ไหมแม้กระทั่งในเอเชียในเอเชียที่ที่จีน
เออ เออ ถูกพี่
ญี่ปุ่นอังเอ่อญี่ปุ่นน่ะที่เจลีกอะญี่บราซิลเต็มไปหมดทำไมไม่ไปอ่ะหรือว่าถูกจริตกับเวียดนาม
ง่ายๆพี่สมมุติว่าบราซิลหรืออาร์เจนตินาก็ตามเนี่ยเป็นเขาเรียก export นักบอลมาใช่ไหมครับพี่ เกรด A จริงๆจะไปอยู่ไหนล่ะ ก็ไปอยู่ห้าลีกหลักในยุโรป
ยุโรป อ่า
ถูกไหมฮะ นะแล้วเกรดที่ลองลองลงมาก็อาจจะเป็นลีกอื่นของยุโรปแล้วก็ตามด้วยลีกเอเชียที่อย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลี หรือลีกในซาอุ
ซาอุ อ่า
เสร็จยิ่งบริเวณนี้นะฮะเป็นเขาเรียกว่าเราเรียกว่า tier ท้ายๆกันแล้วกัน
อืม
เออ
แต่เขาอาจจะมาชอบชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเด็กแว้นที่เวียดนามมั้ง
นะฮะ ครับ
เขาใช้มอเตอร์ไซค์เวียดนาม
อ่ะ พี่เดี๋ยว เอ่อตอนนี้เนี่ยนะฮะเราก็ต้องควบคุมเวลากันนิดนึงนะพี่เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับวิทยุด้วยนะฮะอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดนาทีต้องพักอะไรไหมพักไหม
อย่างนี้นะครับหัวข้อต่อ ไม่ไม่
นี่มันยี่
ตอนวันวันนี้ยังครับพี่ต้องต้องเป็นวันเสาร์ถึงจะมีเบรก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่เราไปเรื่อยๆใช่ไหมอ๋ออ๋อ
ครับผมนะฮะก็เอ่อคือเวียดนามเขามั่นใจว่าบุกไปชูถ้วยที่ไทยนะฮะก็มั่นใจไปไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าช้างศึกไทยของเรานัดสุดท้ายถวายชีวิตสู้กันแน่นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กันละกันแล้วก็วันนี้
อืม
สิ่งที่จะมาเป็นของแถมนิดนึงนะพอดีผมเมื่อวานเนี้ย ผมเห็นโปรแกรมแล้วแล้วผมตั้งใจที่จะหาดูและดูจนได้ก็คือดาร์บี้แมตช์ที่ใหญ่ที่สุด เราเรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้นะ ความสำคัญของมันคือก็คือที่สกอตแลนด์พี่
ที่ไหน
เรนเจอร์สกับเซลติก
โอ้โหลีกสกอต ลีกสกอตแม่ไปพูดถึงลีกสกอตว่าอือหือ อ่า
ได้พี่ตามผมผมหาข้อมูลมาแบบว่านั่งคุยให้มิตรรักแฟนบอลได้ฟังแบบว่าเป็นเขาเรียกเออเป็นข้อมูลเสริมนะครับผมแบบโดยที่ผมสรุปย่อกันมาเนี่ย
เพิ่งเล่นไปเมื่อคืนนี่
สองทีมนี้เนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้โอ้โหยิงกันเยอะนี่สามลูกเลยสามศูนย์ใช่ไหม
สามศูนย์ครับแล้วที่เซอร์ไพรส์คือเรนเจอร์นะเจ้าบ้านนะเอาชนะเพราะปกติเนี่ยคือช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาของเซลติกไงแต่เมื่อวานเนี่ยผมดูทั้งเกมผมบอกจริงว่าเซลติกผิดฟอร์มมากนะฮะ แต่ว่าจะเล่าถึงความสำเร็จของสองทีมนี้นะครับพี่ พี่ไปหาสโมสรไหนในโลกก็ได้นะ เอ่อมานะฮะที่มาคู่กันนะในลีกเดียวกันผมยกตัวอย่างเช่นเอ่อบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดนะครับ หรือจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูอะไรอย่างเงี้ยนะหรือย้อนกลับไปแถวเอ่อถ้าเป็นบราซิลนี่ก็จะเป็นเอ่อมี เอ่ออะไรนะของอ่ะเดี๋ยวอาร์เจนตินาก่อนแล้วกันจำได้คือริเวอร์เพลทกับโบคาจูเนียร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ถือว่าเป็นคู่ที่เวลาเจอกันแล้วโออัดกันยับนะแต่ว่าสองทีมนี้เนี่ยเรนเจอร์กับเซลติกเนี่ยนะฮะ สองทีมคว้าแชมป์รวมกันภายใน เอ่อประเทศเนี่ยนะฮะเฉพาะลีกเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าครั้งที่ เรนเจอร์เนี่ยห้าสิบห้า
ไม่ใช่ต้องมอง ไม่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 ใช่ไอ้สกอตติชพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวทุกถ้วยใช่ไหมในประเทศใช่ไหม
เอ่อลีกแชมเปี้ยนชิพนะฮะหนึ่งร้อยเก้าครั้งครับเรนเจอร์ห้าสิบห้าสมัย เซลติกห้าสิบสี่สมัยสกอตติชคัพสองทีมรวมกันเจ็ดสิบหกสมัยเซลติกสี่สิบสองเรนเจอร์สามสิบสี่แล้วก็สกอตติชลีกครับนี่ห้าสิบสมัยเรนเจอร์ยี่สิบแปดและเซลติกยี่สิบสอง แต่เมื่อวานนี้พี่เป็นการพบกันนะฮะ ครั้งที่สี่ร้อยสี่สิบสี่ในทุกรายการ นะฮะ
ก็
แล้วก็เอ่อ
ไม่ไม่ใช่สกอตมันมีสกอตเขามีเขามีทีมอยู่เท่านั้นน่ะแล้วทีมที่มันทะลุขึ้นมาก็มีอยู่แค่สองทีมใช่ไหมอ้าวอะไรพวกฮาร์ดฮิเบอร์เนียนอะไรมันมันมาขึ้นมาไม่ได้อ่ะใช่ไหมล่ะ
มันมีมันมันมีทีมอื่นแทรกๆนะฮะในทศวรรษที่แปด แปดสิบนะครับ มันจะมีอยู่สามปีติดที่สองทีมนี้ไม่ได้เลยก็คือรู้สึกเอ่อช่วงประมาณทศวรรษที่
อืม อบดีนอบดีนมั่งอบอบดีน
ห นึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหกเนี่ยอาบดีนสองครั้ง
อ่า
นะครับแล้วก็ดันดียูไนเต็ดครั้งหนึ่ง
มันมีทีมคุณแม่ด้วยไหมเหรอคุณแม่คุณคุณแม่แสนดีก็มีใช่ไหมที่เนี้ย
มาเตอร์เวล
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
เออพี่แต่จะบอกว่าสถิติการพบกัน
เออ
สี่ร้อยสี่สิบสี่ ครั้งเนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้พอเรนเจอร์ชนะ มันมันสุดยอดมากตรงนี้พี่ พอเรนเจอร์ชนะปุ๊บทำให้สถิติในการพบกัน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ครั้งของเรนเจอร์กับเซลติกเนี่ย เป็นชัยชนะของทั้งคู่เท่ากันครับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง
อืม
แล้วก็เสมอกันไป หนึ่งร้อยสี่ ครั้ง
อืม แต่ชนะเรนเจอร์ชนะเมื่อเมื่อวานแต่เรนเจอร์ชนะเมื่อวานนี้ยังตามอยู่สิบเอ็ดแต้มมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่า นะฮะ ครับผมนะฮะ
ตามเซลติกเท่าไหร่ตามเท่าไหร่
แล้วก็
ตามเซลติกเท่าไหร่สิบเอ็ดแต้มป่ะ
เออเดี๋ยวผมผมขอเปิดข้อมูลดูนิดนึงนะฮะ
น่าจะตามอยู่สิบเอ็ดแต้มอ่ะอืม
แต่ แต่แต่แต่ว่าสิ่งที่จะบอกคือมันมีมันมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ย คือเราเราเราจะเรียกมันว่าโอ Old Firm derby ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
คือเรื่องนี้จริงๆอ่ะสามารถคุยกันได้ยาวเลยพี่แต่ว่าคือด้วยเวลาจำกัดเนี่ยบอกว่าณหลังจากปี สองพันสิบสอง ที่เรนเจอร์ประสบปัญหาเรื่องขาดทุนแล้วต้องเหมือนกับเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วลงไปเล่นไล่มา tier สี่เลยนะพี่ ลงมาอยู่ tier สี่เหมือนสมัครใหม่อ่ะ
แม่ถ้าพูด
สมัครเข้าฟุตบอลลีกใหม่
แล้วก็ขึ้นมาอยู่เนี่ยก็คือก็คือทีมอื่นคุณภาพมันใช่ไหมเราไม่ได้ว่าสกอตสกอตติชมีสกอตติชพรีเมียร์ลีกมีแค่สิบสองทีมมั้งใช่ไหมสิบสองทีมแล้วเล่นบนฤดูกาลหนึ่งเล่นกี่นัดสี่นัด
ครับ อ่าฮะ เออสาม
ใช่
จะเออจะจะพบกันสาม
สามไหม
นะมันมันจะมีทั้งหมดสามสิบแปดนัดสามเนี่ยมีสิบสองทีมจะเท่ากับ
สามสามใช่ไหม
เอ่อแข่งครึ่งแรกพบกันสามนัดอันนี้แรนดอมเอานะจะเล่นในบ้านหนึ่ง นอกบ้านสองหรือในบ้านสอง
นั่นแหละ
นอกบ้านหนึ่ง
โอกาสที่มันจะเจอกันเยอะเออก็เยอะอ่าใช่ไหม
เออ มันมีแล้วเขาจะตัดฮะพอพอครบแมตช์สามเนี่ยสามสิบสามแมตช์ปุ๊บเขาจะตัด ตัดเป็นครึ่งบนครึ่งล่างแล้วก็แข่งกันอีกห้าแมตช์ครึ่งบนก็อีกห้าแมตช์ครึ่งล่างก็อีกห้าแมตช์
อืม
ครึ่งบนก็
อืม
คั่วแชมป์กันไปครึ่งล่างก็
อืม
คือหนีตกชั้นกัน เท่านั้นเองแล้วไอ้อันดับที่เรียกว่าอันดับที่เจ็ดเนี่ยจะไม่สามารถแซงอันดับที่หกได้นะพี่มันเหมือนกับสปลิตแค่นั้นเอง ตอนนี้ตามอยู่สิบเอ็ดแต้ม
ก็มันเป็น มันสิบเอ็ดแต้มนี่ห้าสิบกับสามสิบเก้าแล้วเป็นเป็นคือก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของสกอต คนสกอตเอ่อแฟนแฟนบอลสกอตใช่ไหมแต่ว่าพอออกนอกประเทศเป็นไงเรียบร้อย
อืม ก็เรียบร้อยครับพี่แต่ว่าเอ่อ fan base นะฮะเรนเจอร์จะดูเยอะกว่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติซึ่งจริงเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราจะชวนคุยกันได้อีกเนี่ยมันชวนคุยกันได้เลยพี่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวลามัน
อืม ค็อกนี่ค็อกนี่ป่ะ ค็อกนี่ป่ะ
อะไรนะฮะ
เรียกเขาเรียกค็อกนี่หรืออะไรใช่ไหมหรือไงสกอต
ไม่ใช่ฮะคอกนี่คือคือลอนดอนครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค็อกนี่เออเขาเรียกอะไรไม่ใช่ค็อกนี่เออโทษโทษจำผิดแฟนสกอตเนี่ยที่เขาเขา
คือคือ
เขาเรียกอะไรแฟนสกอตเขามีฉายาอะไร Braveheart ใช่ไหมก่อน Braveheart
ทาทันอาร์มี่เหรอพี่
อ่าอ่า
ทาทันอาร์มี่ป่ะ
Braveheart นี่คือ Braveheart นี่คือสู้ไม่ถอยใช่ไหมเลือดสกอตใช่ไหม
ครับ อ่า
อ่าอ่านั่นแหละ
อันเนี้ยเอ่ออย่างเอ่อเซลติกกับเรนเจอร์เนี่ยเหมือนเซลติกอยู่ฝั่ง East ของกลาสโกพี่แล้วก็เรนเจอร์อยู่ฝั่ง West อยู่ฝั่งตะวันตกของของกลาสโกอ่ะละนะครับวันนี้คือยังไงตอนนี้เวลาหมดแล้วล่ะนะฮะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะได้พบกันต่อไปพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ด้วยหรือจะที่ YouTube นะครับหรือ Facebook ได้เลยนะพรุ่งนี้นะครับอาหลานสเตเดียมจะมาพบ
เอ้ยพรุ่งนี้พูด พูดพรุ่งนี้จะพูดฟุตบอลไทยเยอะเพราะเราวันเสาร์และวันอาทิตย์แข่งใช่ไหม นะ
ครับแล้วแล้วพรุ่งนี้เราเราก็เรื่องพรีเมียร์ลีกมีไหมมีสิ
โอเค ดีมีสิมีสิมีมี
แต่พรุ่งนี้นะครับเรามีนัดกันนะฮะสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับกับอาหลานสเตเดียมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมิตรรักแฟนบอลทุกท่านที่อยู่ขอบคุณพี่แอดด้วยนะฮะแล้วก็
โอเค ครับ
เดี๋ยวมาเจอกันเจอกันได้เรื่อยๆนะครับกับอาหลานสเตเดียมพฤหัสศุกร์นะครับเวลาทุ่มครึ่งนะฮะถึงสองทุ่มนะครับส่วนวันเสาร์ก็เป็นสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับอาสำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่แอดนะครับกับลาทุกท่านก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ